คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมเปิดทำการแล้วนะครับผมหลังสงกรานต์นะครับ วันแรกวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม บรรยากาศก็คึกครื้นนะครับผมลูกค้า มาซื้อรถนะครับผมมาดูรถนะครับเยอะซื้ออะไรก็มีนะครับผม ไปจัดส่งมอบรถก็นะครับผม อ่ายังเยอะยังเยอะนะครับผมอันนี้รุ่น บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับมือสองนะครับผม ตอนนี้ แอล ห้าสิบ มีรถเข้ามาใหม่นะครับช่วงหยุดสงกรานต์นะครับเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมมีดาวเริ่มต้น สามหมื่น สามหมื่นห้าหมื่น สี่หมื่น นะครับ ส่วนสี่สิบแรงมือสองเนี่ยดาวถูกลงมาหน่อยนะครับผม ดาวอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นห้าหมื่น สามหมื่น นะครับนี่อันนี้รถก็กำลังจะไปจัดส่งนะครับอันนี้เป็นมือสองนะครับเนี่ย ก็รถจัดส่งค่อนข้างเยอะโอ้วันนี้ลูกค้ามาดูรถ นะครับ แอล สี่สิบ เนี่ยตอนนี้โปรเยอะ แอล สามสิบสอง ก็มีสวยๆนะครับ ก็ดาวได้ผ่อนได้ซื้อสดก็ได้นะครับ อ่าหรือว่าจะสนใจเป็นมือหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดก็มีนะครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด ดาว ห้าพัน นะครับ โอ้คันนี้ มือสองแต่ว่า สภาพใหม่กริบกริบเลยนะครับผม นี่อันนี้คือเก็บมาแล้วโอ้กำลังขึ้นมาอีกนะครับ ก็เยอะๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงปล่อยโปรโมชั่นนะครับฟรีดาว ได้ใช้รถ ฟรีสามเดือนนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอันนี้ก็มีลูกค้าจองไปรถก็เอาไปจัดส่งให้นะครับ อ่ามีจำกัดนะครับเนี่ยตัวนี้ฟรีดาวถ้าวางเงินดาวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับผมใช้รถฟรีไปเลยนะครับผมทั้งปี สองพันห้าร้อย นะครับผมหกสิบแปดไปจ่ายงวดอีกทีปีหกสิบเก้าหรือว่าจะเป็น แอล ห้าสองสองแปด ก็มีเข้ามานะครับนี่อันนี้ช่างเตี้ยครับผมไปแล้วจะส่ง โอเคครับผมใครสนใจ นะครับโทรนัดเข้ามาดูรถนะครับผมสอบถามโปรโมชั่นดีๆกับเซลล์ภูผาได้นะครับได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลล์ภูผานะครับรีบๆเข้ามาดูรถนะครับผมตอนนี้เปิดทำการแล้วนะครับผมมีส่วนลดเยอะเอกสารในการออกนะครับผมเราใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับผมอ่าโอเคถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับผมดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผม